ซึ่งผมก็มีร้านใหม่มาแนะนำนะครับก็เป็นสปอนเซอร์ใหม่ของผมเองครับก็คือร้าน Smart Shop นะครับซึ่งร้านเนี่ยเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่แต่ว่าบอกเลยว่าไม่เกรียนแน่นอนนะครับถ้าเขาเกรียนผมให้เกย์เลยนะครับ
โอเคนะครับนะก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนมาข้างล่างนะครับแล้วก็กดคำว่าดูทั้งหมดนะครับก็จะมีเกมให้คุณเลือกนะครับเช่นเบสบอลนะครับไอซิมูเลเตอร์หรือเป็นแบบ The Kipidi นะครับก็ผมก็จะมาลองให้ดูว่าเขาไม่โกงนะครับก็การผมก็ทำการเติมไปแล้วครับสี่สิบเก้านะครับก็กดไปที่คำว่าเติมเงินนะครับสามารถเติมได้สามแบบนะครับเป็นอังเปาสแกน wallet หรือธนาคารก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคแล้วกดไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมเนี่ยจะมาลองให้นะครับก็คือเป็นการซื้อ ไอ ดี นั่นเองนะครับแต่ว่าผมถนัดซื้อตรงนี้มากกว่านะนี่ครับราคาจะอยู่ที่สี่สิบเก้าบาทพอดีเลยนะครับผมเนี่ยทำการกดไปที่สั่งซื้อสินค้านะครับก็หลังจากที่เราเนี่ยอ่านรายละเอียดเสร็จแล้วแบบว่าถูกใจก็สามารถกดซื้อเลยนะครับผมไอ้น้อง โอเคนะครับแล้วก็ดูกันว่าเนี่ยรหัสนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรมากนะครับมาดูซิเอาล่ะหลังจากเราเข้าแล้วเนี่ยก็ทำการกดที่ unit นะครับดูที่ว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างแล้วก็ได้มาประมาณนี้นะครับอืมถ้าคุณตรงนี้เนี่ยคุณก็ได้แบบว่าเป็นตัว mythic ไปเลยนะครับแบบว่าโคตรเจ๋งอ่ะครับก็ส่วนใครอยากได้ราคาถูกๆ ไอ ดี ที่พร้อมเล่นนะครับก็แนะนำไลน์เลยนะครับ Smart Shop นะครับไม่เกณฑ์แน่นอนนะลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม โยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กันในเกมพวกเอ่อบัคชม Buckshot อีกแล้วนะเพราะว่า map เก่า ตู้ม <laughs> คือเอาจริงนะพวกเอาจริงนะทุกคนคือถ้า dev คนไหนซึ่งผมมีเพื่อนเป็น dev ใน Discord ค่อนข้างเยอะนะคือถ้า dev ขั้นไหนนะครับอยากจะทำเกมแบบนี้ลงในยูเอ่อไม่ใช่ลงในยูบอกเนี่ยนะว่าลองเปลี่ยนให้แบบว่ามันฉีกแบบฉีกมากๆแล้วกันเพราะว่าถ้าคุณทำแบบเป๊ะๆเหมือนต้นฉบับคือมึงบินแน่ๆนะครับเพราะว่าเจ้าของลิขสิทธิ์เขาค่อนข้างดุเลยนะ <laughs> มันไปอีกแล้วนะอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าเราก็จะมี map ใหม่กันนั่นคือ map นี้นะครับโอ้ยเย้ พวกพวกพวกไอ้นี่ก็ไม่ยอมแพ้กันจริงๆนะโอเคมาทุกคนทุกคนต้องการเข้าเกมมาแล้วนะครับก็เป็นมันเนี้ยอ่ะ อันนี้ก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับผมโอ้โหตกใจหมดเลย โอเค เอาล่ะมีโต๊ะไหนว่างอ่ะเปล่าเนี่ยเราขอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ เอ้ยนะเล่นเล่นเล่นว่าแต่เฮล คืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้อันนี้เป็นเจ้ามือเหรออ๋อเฮ้ยไอหัวทอง เฮ้ยเปิดไม้ด้วยว่ะเปิดไม้ด้วยว่ะ เปิดไม้ด้วยว่ะโคตรเท่อะอันนี้ก็มีว่ะแบบมีคอยกับวินด้วยนะครับโอ้ยทำมาดีนะอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยเหรอเดี๋ยวไม่ใช่เอาเฮ้ย อ๋ออันนี้คือเล่นตาเดียวจบเลยเหรอเอามาดีมาดี หนึ่งในสองนะครับผม อืม ใครเปิดก่อนได้เปรียบแค่นั้นแหละ เอาผมเหรอ ผมผมผมหรือใครอะ ใครเปิดเขาเปิดเหรอ เอาเฮ้ยอ๋อโอเคโอเค ฮะ คืออะไรอ่ะเล่นเดี๋ยวเล่นเล่นยังไงอ่ะเดี๋ยวนะ คืออะไรอ่ะเล่นเล่นยังไงอ่ะอันนี้ ฮะเมื่อกี้ก็ต้องปลอมดิ ใช่ไหม อ๋อคือให้เจ้ามือยิงให้โอเค โอเคต้องให้เจ้ามือยิงให้นะครับผมเพื่อ <laughs> แล้วเจ้ามือมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย คือคือคือมันการเราโกงใช่ไหมทุกคน ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ งงนิดนึงอะนะ โอเคมา โอ้สี่สี่เลยเหรอ โอเคโอเค เอาว่ะดื่มเลยเอาเลือด อืมเอาเลือดมาเอาเลือดมา จังหวะนี้ยังไงครับสุดหล่อ ปั้งเลยไหม อ้าวไม่ออโอเคแต่ยิงตัวเองนะครับผม เขาส่องนะครับตีเลยส่องเลย โอ้ว้าว แล้วแล้วยังไง เฮ้ยแดงว่าโอ้แดงว่าสีแดงสินะไอ้นาง แน่จริงก็ยิงไปเลย โอ้ เบาแหละเบาเบายังเบาอยู่เบาอยู่ ไม่เคยตามมือหรอกนะ เข้าใจไหมน้อง ยังเบาอยู่ เอาล่ะถึงเวลาฉันลำ ถึงเวลาที่ฉันจะต้องลำแกมั่งแล้วสินะ โอเค เพิ่มมาหนึ่งอันโอเคขออีกหนึ่งละกันนะครับ อืม เอ้ย เอาแหละแล้วเวลาตายของแกแล้วเหรอนะ ส่องเลยทุบเลยส่องเลย สีแดง <laughs> เจ๋งนี่หว่า เอาละไอ้หน้าหล่อ ตายซะ ปัง <laughs> เข้ามาเลย ลดไปสองแต่แกมีคนเลือกแค่หนึ่งนะ จะทำยังไงทีเนี้ย เอ้ยเราเราเองก็เหลือหนึ่งกันดีกว่าแย่แล้ว <laughs> เฮ้ยนี่แกทุบเลยเหรอ โอ้ ไปเบานี่ โอเคดื่มยาก่อนนะครับ มาดีมาดีมาดีแค่นั้นแหละเข้ามาเลยเข้ามาเลย อยากโดนอยากโดนนะครับ ทำการสับปืน ยิงมา เฮ้ยเป็นเด็กๆนะ มันชิลอยู่มันชิลอยู่ แค่นี้ยังชิลอยู่น้อง เชื่อพี่เชื่อพี่ยังชิลอยู่ <laughs> เอาล่ะตาผมแล้วสินะดื่มเลือดก่อนเลยละกันนะ เอาล่ะถึงตายฉันต้องลำแกมั่งแล้วล่ะนะน้อง แว่นขยายสองแม่งเลย ทุบเลย สีดำ โถ่ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอก่อนละกันนะ แต่แกไม่มีมีดแล้วนี่ แต่ฉันมีมีดอยู่ แกมีแค่แว่นขยายสินะ งั้นแกก็ต้องโดนแล้วแหละ ขอกลางหัว ฮะ What the fuck เฮียอะไรเนี่ย What What the ฮะ ฮะ อะ ฮะ อ้าวนายเองก็ไม่ออกเหมือนกันนะ อุ๊ย ขอโทษทีนะ ขอโทษทีนะครับ ปัง โถ่ ก็ไม่เท่าไหร่เนี่ยว่า ขอโทษทีละกันนะครับ เอาละ แว่นขยายแว่นขยาย มีด น้ำดื่ม เดี๋ยวนะ ไม่มีที่ล็อกเหรอ แบบที่ล็อกกุญแจเอ้ยนั่นนั่นบ้านนั่นให้ล็อกกุญแจปะที่ล็อกมือปะอันนั้นน่ะ น่าใช่นะ ชิบหายแล้วไง เอ้ย แต่มันไม่มีแบบว่ามีดกับไอ้นี่นะ มีแต่น้ำยา เอ้ย เดี๋ยวไปกินลืมดูกระสุนชิบหายแล้ว ลืมดูกระสุน <laughs> ลืมดูกระสุน แม่งเอ้ย โอ้ นี่แกกะจะเอากระสุนออกให้มากที่สุดที่ทำได้เลยเนี่ย เว้อ มาดิ <coughs> หน่อยนะแก บังอาจมากเลยนะ เออ อะไรอะเบคอนไปไหนอะ เดี๋ยวแกกะไม่ใช่เล่นเลยนะเมื่อกี้ บังอาจมากเลยนะเนี่ย สี่สาม โอเค ตาฉันอย่างงั้นเหรอ ขอกินเลือดก่อนละกันนะ เอาล่ะ ได้เวลาที่แกที่โดนฉันลำแล้วล่ะนะ แกโดนแน่ ขอกินอีกทีละกันนะ <laughs> เสื้อสีทองแกนี่น่าจะน่าจะราคาแพงอยู่นะ ฉันเอามันไปขายละกันนะ เข้าใจไหมวะ ล็อกไปเลย เสื้อของแกน่าจะมีราคาแพงเอาเรื่องอยู่นะ ฉันขอเอาไป What the hell ไม่เป็นไร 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 เบาเบาเบานะเบาอยู่ เบาอยู่ เอาละส่องสักรอบหนึ่งละกันนะ สีแดง แกโดนฉันลำแน่ หั่นเลย หั่นเลย ทำการยิงเข้าไปที่กลางกระหม่อม เรียบร้อย โดนตัดเลือดไปแล้ว ฮิวได้หรือเปล่าเนี่ย เป็นยังไงมั่งล่ะ แกคงจะฮิวไม่ได้แล้วสิท่าตอนเนี้ย สมน้ำหน้า เรียบร้อย อะไรที่ภาษาของแกจริงๆแล้วนะ ทำออกมาสีแดงคือจบแล้ว ตาขาดแล้ว ฉันจะเอาเสื้อแกไปขายให้กองถม เสื้อ เสื้อ ทุย เสื้อของแกเนี่ยน่าจะราคาดีนะ สีทองมาเลยอ่ะ ในพอจะขายสักประมาณสี่ห้าร้อยประมาณนี้นะครับผม เอาล่ะทำการปิดฉาก ลาก่อนไอ้น้อง ใครมันจะเอา โอ้ย เหลือแต่เสื้อ ใครมันเอา ใครมันจะเอาคณะผมได้ ลัคกี้แมน โอ้ธรรมดาอยู่แล้ววันนี้ผมมันคนแบบค่อนข้างดวงดีอ่ะแค่นั้นล่ะนะครับ ได้ตังค์มาพันสี่เอ้ยเกมมันดูดีแล้ว อันนี้แบบนี้ผมไม่อยากเขาปิดเลยว่ะ แม่งดูดีมากเลยว่ะ <laughs> ว่าแต่ตังค์มันสามารถเอาไปทำอะไรได้ทุกคน เดี๋ยวนะ มันเอาตังค์ไปทำอะไรได้ ซึ่งเราได้มาหนึ่งวินนะครับ กับพันสี่ตังค์นะครับ เราเอาตังค์ไปทำอะไรได้อะ เดี๋ยวนะ ตังค์เราสามารถเอาไปซื้อของได้ด้วยเหรอ เหรอ เออข้างในนี่เปล่า สวัสดีครับผม เหมือนจะไม่มีอะไรนะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ไอเพียงเท่านี้ละกันนะใครชอบฝากกดไลค์ติดตามไปกันด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับทุกคน กูไอ้น้องรัก